ใช่ไหมต่อ
ไม่เห็นจริง ก็ข่าวนี้ใส่หมอยเลย
ต่อหาไหน
อือ
ว่าอีหลีบ่
อะไร
บ่าวสัญญาขึ้นก็ไผเพราะว่ามันไหลนี่ก็โทษโทษ
จักก็อยู่ในนี่บ่
บ่ว่าติเนาะ
โอ้ไฟสิวจักเปล่า
อ๋อพี่น้องเอ้ย ว่าสิตัดใหม่อันต้นนี้ล่ะให้เพิ่นเนาะ ข้อใหม่เด้อ
นะคะ
อันนี้แหละ ตัดจังมาเพราะว่าตัดอีหยังอีเพราะว่าอีหยังอันนี้ฮะ
ตัดรถ
เห็ดปวกบ่นี่ฮะเออเห็ดปวกอะลีน
มีงานให้พวกี่ เออแม่นอะไรแม่นอะไร
ป้าเห็ดปวกเห็ดปวก ป้า นี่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 
เห็ดปวก
โอ้เห็ดปวกพี่น้องนี่นี่
เห็ดปวกเอ้ย
โอ้คนดวงดีไปขี่กับพอเห็ดเพิ่นว่าเนาะนี่แม่นลี่นี่ก็ห้าหยะพางนี่นี่ เอาสบายดีบ่พร
อ่ะสบายดีวาสนา
โดยสบายดี สบายดีแน่น่า
สบายดี
โอ้ได้ยังกินน่ะนะฮะ
ลาบ
กินลาบอื
โดย
ม ไปได้มื้อนี้ได้จักโต้มื้อนี้
สอนมามันเนี่ย
รวม
ร่วม
โดย
โอ้ยังบ่ทันได้เขียนเนาะ
โดย
ยังทันได้เขียนเถื่อพี่น้องเอ้ย
ถ้าได้เข้าโอ้ รวมพล ตอนแรกได้ไปอีกบ่
เอาพี่น้องในบ้านนี่เปิดภาพมาป้อน้องในนาเพิ่นมาแต่โรงเรียนแหละเนาะนี่เนาะสบาย
ไป
โด
ดีเด้อน้องในนาสบายดีทั้งแม่
สวัสดี
สบายดี
พร้อมโดยโดยโดย
อืมยังคือมากินนั่นนี่อันนี้ฮะมันห่อนนะฮัน
โดย
ห่อนพี่น้องเอ้ย
อ่า
เลยอยู่บ่ได้เนาะ
ฮะ เอาสบายดีสบายดี้
โอ เอาสบายดีเด้ออิหยังอะนะ
โอ้ไปใช้นี่ฮะ
ให้อันนี้
โอ
<laughs>
อ๋
้
อันนี้นะ
อ
เอาขนมมาให้น้องในนาบ่
โอ
โอ้โดยโดยเอาขอบใจ้แทนเพิ่นเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
แม่น่ะ
เออ
ขนม
ขอบใจไหมครับ
โดยโดยขนมขนม
อื
เออขอบใจขอบใจ
ม โธ่ พี่น้องเอ้ย
อ่าตัวเป็นยังไงเนาะ
ทางแม่เพิ่นก็ มีน้ำใจที่งดงามเนาะ
แม่นเออเจ้า
แม่นพี่น้องเอ้ย
เจ้าอยู่ไสเจ้าอยู่นี่นี่บ่
อื
อ๋อโดยโดยขอบใจเด้อ
ม
เออ <laughs> นี่แหละเพิ่นก็มีน้ำใจเอื้อเนื้อเพื่อแผ่พี่น้องเอ้ย โอ้ไปได้เรียนบ่มื้อนี้
บอ
บ่ได้เรียน
ตอนแรกไปบ่น้อง
ไป
ไป
ไปเนาะ
โดย
มื้อแลงนี่ไปหยัง
ไปปลูกผัก
โอ้ไปปลูกผัก
หกพังตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นบ่ได้เข้าโรงเรียนได้พอคนหลาย
<laughs> มีหมู่แล้วบ่ได้หมู่แล้วบ่หรือจั่งใด
ได้
ได้แล้วโอ้ไปมื้อแรกก็แหกมานเลยหมู่คนหนึ่งว่าบ่หรือว่าหลายคน
อื ม
คู่กัน อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่นะฮะ
ไปเวียนลูก
กินข้าวกับลาบเนาะ
อืมลาบเจ้ามาแต่เพิ่นบ่แม่
โดย
โอ้เจ้าพ่อแนมหาบ่เห็นว่าแม่ไปไสเด้วะ
<laughs>
อ่า
ออกอังกะมือ
เมื่อเนาะ
โดย
อืม เห็นบ่ลาบที่หอยไว้นะหันฮะ
ลาบอันนั้นแหละเนี่ย ครัวเมียน
อืมคิดว่ามากินอะไร
อ่า
เพราะว่าเพิ่นว่าอันบ่าวสัญญาไปเอาไว้ให้แหน่เด้ ข่อยมาเห็นมานอนอยู่นะหันเอ้าว่าบ่แม่นกินแล้วบ่วะ บ่แล้วพัดยังคือเก่า
มันบ่จัก มาเอาเวียนนี่แหละ
อืม
ก็ลงไปบ้านเต้นนี่
เป็น อ๋อไปงานดองเขาเจ้ายินเบี้ยให้บ่ยินเหล้าให้บ่เขาเจ้าตอนหับอยู่บ่บ่พร
<laughs>
ต้อนรับอยู่
ตอนหับอยู่เนาะ
เพิ่นไปแล้วก็
แม่น
อื
เพิ่นยินเราต้อนรับหน่อย
มยินเหล้าตอนหับเนาะ
แม่น
ไปได้ม่วนอยู่บ่
ก็ม่วนอยู่
โอ้เสียที่แต่บ่าวสัญญาบ่ได้ไป
ม่วนอยู่
อิ่มอยู่บ่กินน่ะ
เนาะ
โดย
โดย
อืมม่วนเพิ่นว่า
อ้าวขนมหยังอะ
ข้าวจี่
ขนมปังข้าวจี่ติ
แม่นบ่
ก็จริง
ข้าวจีหวาน ลูกเพิ่นมาแต่เวียง
อืมเอามาแต่เวียง
โดย
ลูกเพิ่นเอามาแต่เวียงแล้วเพิ่นอันเอาข้าวจี่มาให้
โดย
อืม โอ้แน่นน่าสิไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตอนแรกเนาะ ไปได้แม่มื้อนี้สิตัดไม้ได้อยู่บ่มื้อนี้
เป็นได้
วินวินหัวหน่อยหนึ่ง
เจ้าฮะวินก็อยู่
แม่น วินก็อยู่เนาะ
นี่เด้นี่ไม้นี่บ่ทำงาน
<laughs> นั่นนะ
ไส
นั่นได้เต้นผู้เดียวเนาะเต้นผู้เดียวก็วินทั่วล่ะ
ขอนะเพิ่นก็ได้แล้วว่าตกสำหรับ
บ่อันใหม่อันนี้เขาเจ้าสิขายอยู่บ่
แม่น
ลำเท่าใด
อันเด้ในบ้านอันเด้ไม้สองไผ่ในบ้านฮะ
ขอนะเพิ่นเนาะ
คอนำสิบ สิบ เศร้าๆนี่ได้อยู่แล้ววะ
อันเด้ไม้สองไผ่ในบ้านเมืองนึงนี่อันเด้ผู้เป็นกุศลอันเด้
อ๋อ
นี่เฮือนล่ะ
ผู้เป็นโฆษกฮะ
โดย
นายบ้านบ่เป็นโฆษกฮะ
โดยโดย
โฆษกนะหันหันใด
โดย
จะพ่อหูสื่อว่าบ่าวสัญญาบ่ได้มาบ่ว่าเนาะ
ผู้อัน
อืม
อืม
ผู้กินอันผู้นั่งในโต๊ะในตัง
อ๋อเพิ่นว่า
พอ
เฮือนเราอยู่ในนี่บ่
นี่
เอ่อเฮือนอันเอื้อยเอื้อยนินบ่บ่หยังก็เอื้อยวินเนาะ
เฮือน ไอ้วิน โดย
ตู้นี่ตู้บ้านได้แม่นี่คือมาดังแท้
ตู้ในบ้าน
บ้านนาทอง
มามาท่อง
ตู้ในบ้าน
อืม จักลายไปได้เขาเจ้าจางเนาะ
บ่ฮู้
อื
กับบ่หลายบ่เกินสี่ห้าแสน
ม ในหน้าในหน้าก็มานะหันบ่
โดย
เอาเห็นบ่อายหนังนะหัน
เอาวีเน็ตนี้ว่า
จักโมงในหน้าสิไป
หนึ่งโมง
หนึ่งโมง
โดย
อันนี้จักโมงอะไรเนี่ย อาบและน้ำ
ยัง
นั่งสิไปอาบอยู่ไส
สี่
เซ
โดย
อาบอยู่บนน้ำต้นพุ้น
แก้เชือกก่อน
โดย
อืมระวังเด้อน้องเพราะว่าน้ำมันลายเนาะแม่เนาะ
ทิม ตานรถไป
อืมใส่ลูกไปไหวพี่น้องเอ้ย แม่กับลูกซ้ำมานั้นเนาะ คันอันนั้น เพิ่นบ่ได้อยู่นี่ก็บ่ม่วนเด้อเนาะแม่เนาะ
โอ้ว้าว
อื
บ่มีลูกได้สิม่วน
ม ลูกสาวลา ก็ว่าแม่น
กับลูกสาวลากับบ่ลา
ลูกสาวลา
นม
<laughs> ลากับแมน
อืมนม
โดย ใช้แม่มาเบิ่งลูกกระไผ่นี่จะว่าขึ้นขึ้นได้นี่ฮะ บ่ บ่าวสัญญายังงงอยู่
กระช่างขึ้นอยู่ว่าได้จ้ะ
สร้างได้ได
นี่เอาโตไม่ตายนี่
ฮะ
กระช่างขึ้น
โอ้สิขึ้นได้อยู่บ่พี่น้อง
เบิ่งไปเบิ่งอันป้าไปเบิ่งกอกันฮะ
ไป ไปเบิ่งกอตัวใด อืมเอาพี่น้องให้ไปเบิ่ง
ขึ้นมาได้กำมาแรงให้มันฟ้าก่อน
แม่นเพราะว่าตอนนี้มันก็แดดเนาะตอนเพลเนาะพักผ่อนพี่น้องช่วงนี้พอดีสิบเอ็ดโมง
ตัว
สิบเอ็ดโมงไปปลายๆสิเข้าสิบสองโมงใช้กอตัวได้ไหม เออกอตัวนี้เออมีสิทธิ์อยู่ตัวนี้
คันคัน ยันแต่ถือสายไพ่เพิ่น
โอ้ยันถึกใส่ไพ่เพิ่นเนาะ
บ่ถือแล้วเนาะ บ่ถือแล้ว เฮาเฮาตัดสูงแล้วมันบ่ถือ นี่กานี่ก็แม่น
อืม
กาตัวนั้นก็แม่นของอันบกสนะเพิ่นให้ล่ะ กาตัวนี้ง่ายอยู่บ่ถือแล้วสายไพ่จ้ะ
ใช้กอตัวใด
ตัวนี้กับตัวลุมพวก
อืมไปย่างไปเบิ่งดู
ตัวลุมหันมันหกยันเอาบ่ได้นี่
นี่นี่อันนี้ก็ได้แล้วแม่นี่นี่เห็ดอันนั้นมันเด้เห็ดเชามัน
เออ นี่ เอาแล้วแหละนี่กอนี่ก็เอาแล้วแหละพวกกอตัวนั้นก็เอาแล้วแหละ
อ๋อ เออ ตัวนี้เบาสัญญาตัดได้อยู่พี่น้องเอ้ย
อ่ะ
นี่เอาลำหนึ่งนี่ก็พอแล้วนี่ นี่เอาลำเดียวตัวนี้นี่
เอาตัวทำยังไง
แม่นเฮาบักอันนี้ให้มันหล่มไปพุ่นเลย
อะไรแม่แต่อันนี้มันเป็นตานี่นี่ปะ
ฮะ
อ่ะช่องแม่
สองแม่
อ่ะโอ้มันเป็นช่อง
นี่ใช้ใช้
แม่นมันกิน
ใช้แม่ต่อ
โอ้โหไป ก็เห็นจริง ก็ข่าวนี้ใส่หมอยเลย
ต่อหาไหน
อือ
ว่าวลีบ่
อะไร
บ่าวสัญญาขึ้นก็ไผ่เพราะว่ามันไหลนี่ก็โทษโทษ
จักก็อยู่ในนี่บ่
บ่ว่าติเนาะ
โอ้ไฟสิวจักเปล่า
อ๋อพี่น้องเอ้ย ว่าสิตัดใหม่อันต้นนี้ละให้เพิ่นเนาะ ขอใหม่เด้อ อันนี้แหละ ตัดจากมาเพราะว่าตัดอีหยังอีเพราะว่าอีหยังอันนี้ฮะเห็ดปวกบ่นี่ฮะเออเห็ดปวกอะลีน
ตัดรถ มีไงให้พวกี่ เออแม่นอะไรแม่นอะไร
ป้าเห็ดปวกเห็ดปวก ป้า นี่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 
เห็ดปวก
โอ้เห็ดปวกพี่น้องนี่นี่
เห็ดปวกเอ้ย
โอ้คนดวงดีไปขี่ก็พอเห็ดเพิ่นว่าเนาะนี่แม่นลี่นี่ก็ห้าหยะพางนี่นี่
อืมมันแตกเนาะ
นี่มันหยะนี่ นี่เอ้า เออเห็ดปวก เห็ดปวกหน่อย
เห็ดปวกโพน
อ๋อนี่แม่นี่นี่นี่
แล้วก็เห็ดคือกัน
อืมเห็ดแป๊บนะแม่
มา
เห็นได้ฮะ เห็นป่ะ โอ้
ท่านในบอลมันจะไปถ่ายมันกินนี่กะเห็ดปวกเคยออกแล้ว
อื
นี่มันเทาเลยนี่
มเฒ่าแล้วเนาะแม่นบ่มันเฒ่าอะนะ
เทามันจนเปื่อย
อืมเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย มาหาเมืองใหม่ใกล้พอเป็นเห็ดปวกเนาะ อืม ในนี้ตัดได้ในนี้เนาะ
เลย
ถือว่าตัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ได้
สำได้สำนึงกวิทและสายไผ่แม่
เวทมันไปเลย
ตัวนี้ได้ของไผ่ตัวนี้
จักน้องพายจักจักจัก
อ๋อตัวนี้ของในบ้านเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้ของปกสเด้ผู้เจ้าดินฮะ
โอ
ตัว้นั้นก็แม่นช่องก่อ
ปกส
แต่มาช่องไผ่นี่ของในบ้าน
เฮาเฮาตัดแล้วเฮาก็ขอน้ำเพิ่นประมาณว่าอันให้เพิ่นสิบ สิบ สิบ เศร้านี่แหละแม่
เลย
สิบ สิบ เศร้าเนาะพี่น้องเนาะ อืมโดยโดยโดย
อืมไปเบิ่งเฮ็ดปวกนะฮะ
เฮ็ดปวงอะไรใช้
บ้านพระเจ้าแวะทายบ้านทางลงทางทางเรา
ไปไปเบิ่งไป น้องเอ้ย อยากเบิ่งว่าสิได้หรือบ่เนาะ คันได้จักอันถ้วยหนึงนี่ก็โอเคเด้อเนาะ
อืมแต่เก่านี่มันเคยเอาโทษ
อ๋อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้องามยามดีพี่น้องงานดองเนาะไปไปทางใด
แน่ไปเบิ่ง โคนอันนี้เคยออกเบิ่งเขาขุดเอาเห็ดปวกปวกได้นี่นะ
อ๋อขุดนี่ได
นี่เลย โคนอันนี้แล้วมันเคยออก มาก่อนก็เต็มเลยนี่เขาขุด
อ๋อ
ขุดแถบนั้นเต็มหมดนะ
เบิ่งดูทางหลุมอย่าว่ามันออก
นี่
อืม เขาขุดเอาในนี้บ่แม่ เพิ่นว่าบ่อนนี้อันเฮ็ดปวงออกลายพี่น้องเอ้ย
เออ
สิไปแล้วนี่
อืม
ยัง
ยัง อืม แม่นแล้วตั้งมุกตั้งใจแล้วเนาะบ่น้อยเนาะ
แม่นแม่นแม่นบ่สัญญา อ่าถึงสิอยู่ห้องน้อยห้องใหญ่ก็บ่มีปัญหา
เจ้าเขียนแล้วหรือยัง
ยัง
อืมเพิ่นให้เขียนเนาะ
อืม ยังทันได้เขียน
อืมมื้อนี้เพิ่น
ใช้ปึ้มในสันอยู่ไส
อยู่ทง
อยู่ทง
โดย
เขียนให้เบิ่งในอยดูเป็นบ่ เขียนมื้อนี้วันจันทร์วันที่ เท่าใดบ่น้อย
ที่หนึ่งบ่มื้อนี้
วันที่หนึ่ง เขียนได้บ่แบบนี้
<laughs>
ฮู้
บ่รู้
บ่ฮู้
โดย
อ๋อแสดงว่ายังบ่ได้เด้พี่น้องนี่เนาะ
ยังบ่ได้บ่เป็นหยังให้ให้ให้
ยังบ่ได้เนาะ
ถ้าว่าเขาไปเรียนอยู่บัดนี้ตั้งมุกตั้งใจเด้อ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ย เฮาสิไปเบิ่งทางเฮือนเพิ่นก่อน หินพ่นผามีบ่แม่หินพ่นผา
บ่
อ๋อบ่มีเนาะ
โดย บ่มี
แม่นเจ้าคิดว่าจะเฮ็ดบ่ได้อันมองลานล้างถ้วยนี่
จักไม่ใช่
สำหรับเจ้า ข้อยว่าในนี้แล้วข้อยอยากเฮ็ดฮะโดยในมุมนี้
เหมาะตรงนี้เนาะ อืม
มันจังเหมาะเนาะ
มองนี้แหละ
อืมไปเบิ่งใหม่แล้วก็สิ ถ้าเพิ่นมาแต่ดองก่อนเนาะแม่เนาะ
โดย
เพราะว่าคันเฮาสิตัดไปลำไปเลยนี่ก็บ่กล้าตัดพี่น้องต้องได้ทาเพิ่นก่อน ต้องได้ทาเพิ่นก่อนเนาะ จังสิได้ตัด มะพร้าวช่างนะมะพร้าวสุกบ่นะ
มะพร้าวหาว
มะพร้าวหาว อืม โอ้ตู่เขาเจ้าดังเนาะ ดังเลยยอมรับเลยพี่น้องเอ้ย เจ้ากินแล้วข้าวเพล
กินแล้ว
กินอยู่ไสกินเทือดดอง
กินในนี้แหละมันหนึ่งนี่
อืม
เขาบ่ได้กินอยู่เฮือนดอก
เขาเจ้าสวยกันเท่าไรแม่งานดองนี่หรือว่าแล้วแต่ปัจจัยบ่
เราจะมีเงิน
แล้วแต่เงิน
สวย สิบสาวสามสิบก็ได้
แม่สวยเท่าไรเสานี่
ห้าสิบ
อ๋อสวยห้าสิบเนาะ ใช้ปื่มเจ้าหันนั่นน่ะ ใช่ลงอืมอันนั้นบ่ทงโอ้งามอะไรเขียนลองเบิ่งดูเขียนชื่อเอง เป็นบ่อยากเบิ่งเขียนให้เบิ่งหน่อยดู เบิ่งพี่น้องเพิ่นสิเขียนได้บ่หรือบ่ อืมบ่อนไว้มีกับไว้อันนั้นต่างหากเนาะ อีหยังอะน่ะแม่
ที่ไก่
โอ้ไก่ขึ้นมา
ไก่ขี่วางไปกระดองเดียวแน่
อ๋อไก่ขึ้นมาขี่ใส่พี่น้องเอ้ย
เอาเวียนดินนั่นลูกสิ เบิ่งนี่มันเต็มดินถึง
อืม
มี
โอ้อันนี้บ่ตรงซื้อฮะ ตรงซื้อจากบ่นี่
โดย เขียนชื่อ
ซื้อแม่
อืม แก้วอาสา
นามสกุล
อืมเจ้าบ่เขียนนี่
โดย
เขียนชื่อเองเป็นบ่แหละ
คอนสวรรค์สิ
โอ้คอนสวรรค์นี่
เข้าโรงเรียนเขาก็
โดย
อ๋อชื่อคอนสวรรค์พี่น้องเนาะแก้วอาสา
เปลี่ยน เข้าโรงเรียนเขาใส่คอนสวรรค์ พ่อแม่เอิญก็นั่งแน่น
อ๋อพ่อแม่เอิ้นหันนั่งแน่น
แน่นหน้า
แน่นหน้า
เออ เขาโรงเรียนเขาเปลี่ยนสี
เขาโรงเรียนจะเปลี่ยนชื่อเนาะ
เออ
เสือขาวเสือขาวจักโต้น้อง
สอง
ซองสินซองเนาะ
เฮ็ดดีเนี่ยอันเสือนะฮะลูกทงยางอันเสือมัน
อืมมองไว้เสือไว้นะกันอย่างเนาะมีมีมีบ่กัง
อันได้ใส่ทงยาง ไม่
เออมีอยู่เนาะ
ไม่บาลาสือฮะ
โอ้คิดว่าบ่มีคันบ่มีเบาสัญญาสิซื้อมาให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าต้องได้ มันมันอยากมงหอยเนาะ
ห้อยกระหยาง ยาแล้ว
โดยพี่น้องมีแต่ว่ารอทารอทาเนาะทั้งทีมงานหรือว่าทั้งบ่าวพร เพิ่นก็ยังสมทบเงินซื้อ ไม้ซื้อตอกให้เพิ่นพี่น้องสำหรับครอบครัว น้องแน่นหน้าคนขยันพี่น้องเอ้ย ใส่ๆแล้วบ่เพิ่นแกว่งเมื่อวานนี่บ่าวสัญญาลืมเบิ่ง
ใส่เลยเด้
อืมน้ำนี่เพิ่นเป็นแนวนี้เนาะ บัดขี้คุยมันลงนี่เป็นตาบ่อยากห้ามใส่เนาะ
เลย ยางอันนะฮะ ยางก๋วยเตี๋ยวอันแต่อัน
อะไรก็ อื
ยาง
มมันลง
ที่ยางอินนานะ
แน่นพี่น้องเอ้ย บัดน้ำมันลงคักๆแล้วป้าขี้คุยลายอันนี้จะเป็นน้ำเซ่เด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นแกงหินสมมันจะใสพี่น้องเอ้ย
มานมานมาน
ป้าดเถอะพี่น้องเอ้ยเสียงโตกระดังเนาะ อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจังได้ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้อันไปหาตัดไม้ตัดตอกกับแม่เพิ่นจังหน่อยพี่น้องเอ้ยพอได้มาเฮ็ด ห่างล้างถ้วยนี่นี่ก็ว่าแม่นเนาะเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี